ครับ
วันนี้เราจะมาทำไดฟูกุไส้สตรอเบอรี่
เกาลี่
สตรอเบอรี่กับ
ถั่ว ถั่ว
ถั่วแดง
ถั่วแดง
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของ
ส่วนผสมไม่ใช่เหรอ
อ่าอันนี้เป็นแป้งไดฟูกุนำเข้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็น
หนึ่ง
เนย ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่เราเชื่อมมาแล้วนะคะ
เนย
อันนี้น้ำเปล่าแล้วก็ไส้ถั่วแดงสตรอเบอรี่
เฮ้ย
แต่อันนี้เรียกว่าน้ำเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราต้องเอา
บ้า
เราต้องเอาเนยขาว ไปกวนก่อน
โอเค
ไปกวนให้มันร้อนก่อน
เออผมว่าจะช่วงนี้มันฝนตกบ่อยอยู่
เอ๊ะ
ไม่ค่อยบ่อยแล้วใช่ไหม
อันฤดูฝนแล้ว
ใช
ปะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาเนยไปกวนให้ก่อน
่ อีกคนนึงนี่คือไม่พูดอะไรเลย
ใคร
อ่ะช่วยแม่
เอาเอา
แม่นี่ก่อน
เอาไม่เลยสิ
ตีไข่เหรอ
ไม่ใช่ อุ้ยร้อน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กินอะไรอ่ะ ไม่กินอันนี้
กลิ่นเนยลูก เราได้ส่วนผสมที่เป็นของเหลวมาแล้วนะคะ
หอม
แล้วก็ เอามาใส่นี่เลยใส่แป้ง
เฮ้ อย่าเบียดกันสิ
ฉันไม่ได้เบียดสักหน่อย
ใส่
ฉันยืนอยู่ปกติของฉัน เราจะสตรอเบอรี่เน่าด้วย
โอ้เป่าแล้วลูก
นี่กายเราจะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เน่า
อะไร เดี๋ยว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 
หมดจะถูกแล้ว
มดมดมดเอามือหยิบออก อ่าเดี๋ยวพ่อดูให้พ่อพ่อพาดู
ร้อน
ขี่เราคอเลยเอาขี่คอขี่คอดูเลยเออ สูงกว่าเพื่อนเลยทีนี้
อะ
โอ้สูงเลยละสิ
จริงๆมันต้อง
โอ้
ว้าย
มันเหมือน มันเหมือนอะไร
มันเหมือนไอเนี่ย
มันต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟด้วยอ่ะ แต่บ้านเราไม่มีไมโครเวฟอ่ะ
เอา แล้วหนูไม่ เออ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 สมอง
สมองอะไร
ถ้าเติมสีชมพูเข้าไปใช่เลย
โหแป้งแป้งแบบเหนียวมากอ่ะ
เหรอ
นี่น้ำมันโอ้โห
แต่ว่ามัน มันน่าจะยังไม่สุกอ่ะ
แล้วก็มันก็จะขาด
โอเคไหม
เออตอนนี้ใกล้ขาดแล้วจ้ะขาดหมดเกลี้ยงแล้วจ้ะ
โอเค เอา
โอเค
แต่แล้วเรามา เราโรยไอซิ่งนิดนึงเพื่อความสวยงามเนาะ
ใช่ มันเหมือนซาลาเปาอ่ะ เขาดูดีๆมันเหมือนซาลาเปา
แม่โรยไอซิ่งนิดนึงเพื่อความสวยงาม
มันเหมือนซาลาเปาเลยเนาะ
มันเหมือน เหมือนลูกบอล
ลูกฟอด เขาดูดีๆมันเหมือนซาลาเปาอ่ะ
มันเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่า <laughs>
มันเหมือนอะไรไม่
ขำเลย
อืมแล้วแบบ
โอเค โชว์
เอาเอาของหนูไปแล้วเหรอ
โชว์ผลงาน อันไหนของพี่กิว
ของหนูก้อนใหญ่สุด
ใช่เหรอ อันนี้ของป้า ของน้าปะ
ไม่รู้
เหรอ อันนี้ของพี่กิวเนี่ย อันนี้ของพี่กิว อันนี้ของน้าเนี่ย
จุ่ม
อ่ะโชว์ผลงาน
โอ้ยเหนียวเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเหนียว
โชว์ผลงาน
มีคนแอบกินกับผม
มันติดมือ
เหรอ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาผ่ากัน
โอ้โห เอาเอา
เอามันกินได้เลยบ่
กินได้เลยไงแป้งมันสุกแล้ว
โอ้โหดูข้างในเหมือนเลือดเลย ดูหน่อยดิ
ว้าว
โอ
โอ้้
สวย
เละเลย ไปถึงข้างนอกนะเละเลยแต่ข้างในดู
อุ้ยเหมือนมันเหมือน
อุ้ยสวยนะ อุ้ยมันหนูเคยเห็นเลยอ่ะ
น่ากินมาก
อันนี้
มันหนู
ใครจะลองก่อน
อันนี้
เอาผ่าของใครมั่ง ผ่าของใครมั่ง อันไหนของกิว
อันนี้
อันนี้เหรอคะ
หนูจำได้นะว่าหนูวางตรงนี้นะ
ผ่าของพี่กิว
นี่ของกายพี่จำได้
ไม่รู้ของใคร
อืม
นี่ของพี่กิว ผลงานของพี่กิว ว้าว
เป็นหัวใจเลย
ลูกใหญ่มาก โอ้โห เอาพี่กิวโชว์ดิ โชว์กินสิ
นี่ กินดู อร่อยเปล่า อร่อยไหม
ลองชิมเอาเลย
เอาหมอกก่อน
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะ
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะ
แวบ
อันนี้ของพี่ก
แวบ
รสชาติ
าย
แวบ
เป็นไงเปรี้ยวไหม
อืมเปรี้ยวตรงสตรอเบอรี่แล้วก็
อ่ะอันนี้
อันนี้ของพี่กาย
ตรงไส้ถั่วแดงมันแบบ
อ่ะเสร็จแล้วเรามากินพร้อมกัน อ่า
สามสองหนึ่ง
อ
มันหนึบตรื
ม
งตรงแป้ง
เป็นไงบ้าง ไม่ทำตาเหล่อย่างนั้นอ่ะ
เปรี้ยว
อืมตัวแดงมันมัน
มันจะก็กลมกล่อมอยู่นะ แต่ว่า
แต่แป้งมันแบบ
แป้งมันกลิ่นแป้งมันหอมเนยมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็มันหวานหวานถั่วแดงกับรสชาติความเปรี้ยวของ
พี่ไก่ต้องกัดพร้อมกันหมดเลย
สตรอเบอรี่ เอาหนึ่งสองสาม กัดคำใหญ่ๆ
ไม่ไหวแล้ว
เอากินให้หมดเลย อ้าปากกินคำใหญ่แล้ว เอาหนึ่งสอง พี่กายทำดีๆดิมันไม่สวยลูก หนูจะเป็นได้ยังไง เร็ว เอาเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
ไม่ชอบกินถั่วแดงอ่ะ
อืม
นนท์สั่งกิวกินจะหมดแล้ว
อืม
ไม่ชอบกินตัวแดง
คำถึงขาแป้งเยอะมาก หนูกัดจะเดินกับแป้งแล้ว
ถั่วแดงมันอร่อยลูก
อร่อยมากเลย
ไม่เลย
อร่อยมากเลยลูก
หนูโดนแป้งเยอะมากจนปากของแป้ง
ไหนจะถาม <laughs> อร่อยไหมอืมดูพี่กิว
หนูไม่ ไม่ไหวอ่ะ
อากินสตรอเบอรี่เฉยๆ
อืม
ถ้างั้นไม่เอาถั่วแดงออกให้นะ
กินสตรอเบอรี่เฉย
นี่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 อ่ะ กัดโชว์ลุงก้องสิ เอา
เออเออโดนฟัน เปรี้ยว ไม่ไหวเลย
ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ก็มันเปรี้ยวอ่ะ สตรอเบอรี่เปรี้ยวจัดจัด
ไม่เปรี้ยวมากหรอกลูกแพงมากเลยนะเนี่ยกี่ลูกเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูก
กี่บาท
ร้อยสามสิบเก้าบาทเนี่ย
อีกลูกหนึ่ง
พี่กิวเอาอีก พี่กิวกินคำใหญ่ๆนะถ่ายให้ลุงกล้องกินแบบ
คำเดียวหมด
เออเต็มปากแป้งเลย
อืม
กินกัดทีเดียวไป
<laughs>
น้ำ
วันหลังต้องชวนพี่เฟียสมาด้วยนะถ่ายทำอ่ะ
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวจะทำพาทำ ขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียน
What
เดี๋ยว
เอาคนนี้คนนี้ไม่กินไดฟูกุกินสตรอเบอรี่เหรออร่อยไหมครับ
อร่อยแต่เปรี้ยวอยู่
เวลาหนูถ่ายหนูก็มองกล้องดูสิลูกหนูมองไหนอะใครจะไปเห็นหนูอะ ดูนะดูนะ เอามากินพร้อมกันดีกว่าพี่กิว ฝีมือเราเนาะ อืม
skill เริ่มไม่ไหวแล้วเหรอ skill เริ่มไม่ไหวแล้วเหรอ
หนูก็ถือ
อร่อยไหม
เยี่ย
เบี้ยว
อร่อย
ชิมบ่
อืม
แสบไปในมือ
เป็นลมแป๊บ
แสบอยู่
ใส่ข้าวเหนียวดู
อร่อยมากอ่ะพี่กายไม่รู้จักของอร่อย
ก็ไม่ชอบถั่วแดงอ่ะ
เอาไปให้แม่ไหม
อ่ะพอเราจบรายการ
ค่ะ เอาสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว
พูดสิพี่กาย ตัง
ตัวแล้ว
สวัสดีครับขอตัวไปลาก่อน
ไม่พูดดี
พูดดี
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
ๆวันนี้หมดเกลี้ยงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้หมดเกลี้ยง
หมดเกลี้ยงเดี๋ยววันหลังก็จะกินสตรอเบอรี่
พูดดีๆไม่ได้ยิน <laughs> กาย
ๆพูดพร้อมกันดีๆ
กล่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลาไปก่อนลาบ๊ายบาย
เราขอตัวลาไปก่อน
พูดดีๆพูดชัดๆพูดอย่างนี้มันไม่ได้ยินหรอกลูก
ว้าว
เอาใหม่เอาใหม่พูดดีๆ
สวัสดีครับ วันนี้
พูดดีๆเร็ว
เราจะขอลาไปก่อนค่ะจบกันแค่นี้ก่อน
ไม่ออกโอ๊ย
เต็มปาก
อ่ะหนูพูดดีๆพูดดีๆ
สวัสดีครับวันนี้ขอลาไป
ๆมอง
มองลุง
ก่อนบ๊ายบ
กล้องด้วย
ก้องมอง
าย
เอาใหม่มองกล้อง
ลุงก้องเอาใหม่มองลุงก้อง
เทสเท่าไหร่
เร็วๆ
สวัสดีครับ
ขอตัวลาไป
ขอลาไปก่อน
ค่ะบ๊ายบาย
ลาบ๊ายบาย